อะไรขึ้น FC ครับ โอ้โห ดำแจ๊ะกลัวครับ โอ้โห พี่น้องครับ เกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้ครับ ดำแจ๊ะเข้าไปคอมเมนต์ ซึ่งวันนี้ FC ครับ อีเวร ทำไมมึงไม่ขึ้นไลฟ์เอง ทำไมมึงไม่ขึ้นไลฟ์เอง กูถามมึงหน่อยสิ เพราะอะไรมึงถึงไม่ขึ้นไลฟ์ มึงกลัวอะไรเหรอ ฮะ ทำไมต้องไปอาศัยคอมเมนต์ โอ้โห ในช่องใคร ในช่องใคร ในช่องของอีบานค่ะ ล่าสุดสิครับนะ โอ้โห อีดำตับเป็ดนะครับ กลัวไซยาไนด์ครับ นะครับ กลัวไซยาไนด์ครับ โอ้โห นะครับ มี FC เข้าไปคอมเมนต์นะครับ โอ้โห ว่า มา เดี๋ยวเราจะเล่าสู่นิทานสิครับนะ ทำไมมึงไม่ขึ้นไลฟ์เองวะ ฮะ อีดอกกระพือ ทำไมต้องไปอาศัยคนอื่นเขาด้วยฮะ กูถามหน่อยสิ นะ กูถามหน่อยสิ FC ครับ ย้ำนะครับ พี่กันนะครับนะ พี่กันนี้นะ สีดำนะ พี่กันนี้ก็คงจะเป็น FC นะครับ พี่กันไหนไม่รู้นะสินะ พี่กันนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ทำให้แม่ลูกสองตัวนี้ของขึ้นนะครับ <laughs> เขาเข้าไปคอมเมนต์นะครับ FC ครับ บอกว่า อีบาน คุณบานนะครับ อันนี้ผมอ่านเรียงนะ เอางี้กัน บุหลัน เธอกับลูกสาวคนโตเนี่ย ระวังไซยาไนด์นะ ข่าวออกมาว่าน้องนัท คุณพุทธโดน อย่าหาศัตรูเยอะ <laughs> อีบาน อีบานหัวเสีย อีนี่กลัวไซยาไนด์หัวเสียด่า คุณเป็นส้นตีนอะไรคะ ฮะ นะ อีดอกทงนะ <laughs> FC เขาเป็นห่วงมึง พี่กันเขาเป็นห่วงมึง เขากลัวมึงถูกไซยาไนด์ อย่าหาศัตรูเยอะ เขาพูดด้วยความเป็นห่วง ทำไมมึงไม่ฟังเขามั่งวะ นะ ทำไมมึงไม่ฟังเขามั่งวะ หลังจากนั้นครับ โอ้โห อีแม่นอกไส้นะครับนะ ขึ้นแบบว่าของขึ้นอะ ของขึ้น <laughs> ของขึ้น ของขึ้น หลังจากนั้นนะครับนะ อีลูกตามนะ อีดำแจ๊ะตามนะครับ อีนี่ตาม อีนี่ของขึ้นค่ะ เอ้า อีกัน เธอใช่คนที่ตุยแล้วป่ะ เธอใช่คนที่ตุยแล้วฟื้นในโรง ในข่าวใช่ป่ะ ไปแช่งเขาว่าเขาตุยอีกดูดิดูมานี่อีดำนะ อีนี่ของขึ้นอีดำของขึ้นในเขาสิครับในของขึ้นในช่องอีบาน คือคุณกันไงเขาเข้ามาถาม เขาก็ความเป็นห่วงอย่าไปสร้างศัตรูเยอะระวังไซยาไนด์เข้าใจป่ะ อีดำบอกว่าเอ้า กัน เธอใช่คนที่ตุยและฟื้นในโรงข่าวในข่าวใช่ปะ พวกมึงเป็นอะไรกัน ฮะ มึงเก่งทำไมไม่ขึ้นไลฟ์ดำอีขี้ขลาดอีป๊อตใจมึงแค่เนี้ย เข้าใจปะอีขี้ขลาด นะคะ อีขี้ขลาด หลังจากนั้นไม่พอครับอีดำหัวร้อนครับ คอมเมนต์ต่อครับว่าส่งติงเหอะนะ ส่งติงเหอะกัน ไปให้ส่งติงเขาอีก คนดีที่ไหนทำแบบนี้ครับ ฮะ คนดีที่ไหนเขาแค่เป็นห่วงมึง มึงเป็นอะไร ฮะ อีดำมึงเป็นอะไร แค่เป็นห่วงมึงว่าจะไปหาศัตรูเยอะเดี๋ยวจะเจอไซยาไนด์ เข้าใจป่ะ อีชิบหายอีนี่ดิ้นกันทั้งสองแม่ลูกเลยเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรที่มันร้ายแรงเลยนะเนี่ย เข้าใจป่ะ อีบูหลั่นนี่ก็โอ้โห ของขึ้นจ้านั่งด่าไอ้ไหลอยู่นะครับนั่งด่าไอ้ไหล แล้วเลี้ยงไก่นะครับมึงนู้นเลี้ยงไก่ไม่เห็นจะลงจะรวยอะไรเลยทำอะไรไม่เคยมีอะไรสำเร็จเลยสักอย่างหนึ่ง คือออกมาด่าไอ้ไหลช่ำมาตอนเนี้ย นะครับออกมาด่าไอ้ไหลออกมาว่าไอ้ไหลสุดท้ายครับ โดยคุณกันเข้าไปไงเป็นไง คุณกันนะครับคุณกันนะ กันไหนไม่รู้นะนิทานนะนิทานนะนิทานเรื่องสมมตินะเรื่องสมมติคือคนอย่างอีดำเนี่ยต้องโดนไซยาไนด์มึงระวังนะ มึงระวังเมียหลวงไอ้เป็ดเนี่ย เมียหลวงเนี่ย หยอดไซยาไนด์ให้มึงนะ มึงระวังนะอีดำ คนอย่างมึงต้องเจอ นะ เขาจะหยอดไซยาไนด์ให้มึงให้มึงแบบว่า ให้มึงตุยอ่ะแล้วเขาจะฮุบสมบัติมึงอ่ะเข้าใจปะอีดำ มึงรู้จักเมียหลวงยังมึงเคยดูละครปะนะครับเมียหลวงอ่ะคืออีนี่นะครับ <coughs> ส้นตีนครับ คือไปคอมเมนต์ต่างๆนานาครับนะ ส้นตีนเหอะไปว่าเขาครับ โอ้โห นะครับนะ โอ้โห FC ดูครับนี่ดูนิสัยสันดานมันนะครับมันเกินไป เขาเข้าไปคอมเมนต์ดีๆนะครับเขาบอกว่า เข้าใจปะ บุหลันเธอกับลูกสาวคนโตระวังยาไซยาไนด์นะข่าวออกมาน้องนัดคุณพุทธโดนอย่าหาศัตรูเยอะค่ะ นี่เขาเป็นห่วงนะเนี่ยเขาเป็นห่วงเยอะ เข้าใจปะคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น FC มันนั่นแหละ ใช่ปะ น่าเป็น FC เขาแล้วออกมาแหละ ที่ผมดูเนี่ยน่าใช่ เพราะคนนี้ผมไม่คุ้นเลย โปรไฟล์นี้ผมไม่คุ้นเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่คุ้นโปรไฟล์นี้ น่าจะเป็น FC ของพวกมันนั่นแหละ คืออีดำของขึ้นถึงให้ส้นตีนเลยนะ ดูดิครับเนี่ย เออ ส้นตีนเหอะกัน โอ้โห อีนี่แม่งปากจัด อีสัตว์ มึงปากจัดยังไม่ขึ้นไลฟ์สดอ่ะ หืม กลัวเหรอ กลัวไอ้ขาหมูใช่ปะ ฮะ กลัวไอ้ขาหมูใช่ปะ กูได้ข่าวว่ากลัวเหรอ กลัวไอ้แคะ กลัวไอ้โข่ง กลัวจระเข้เหรอ ฮะ กูจะด่ามึงเนี่ยแหละ เข้าใจปะอีดำ กูพ่อนนจุน อีบาน อีบุรัน เข้าใจปะ กูพ่อนนจุน เข้าใจปะ กูไม่อยากให้ค่ามึงหรอก กูไม่อยากเข้าไปฟังคลิปมึง คนอย่างมึงอ่ะ ถามวัวนะ กูถามวัว มึงตอบควาย อีสัตว์ กูไม่ให้ค่ามึงหรอก กูเนี่ยพ่อนนจุน เข้าใจปะ เออ มึงพาผัวไปรักษาก่อนนะ อาการบ้าเนี่ย เข้าใจปะ เออ เอามาตอบจระเข้หน่อยสิ ว่าผัวออกจากโรงพยาบาลยังนะครับนะ โดนทำร้ายร่างกาย โอ้ ตายแล้วชีวิตนะครับ ทุกวันนี้นั่งไลฟ์สดนะครับ สบายใจเพราะว่าผัวอยู่ที่โรงพยาบาล คืออีบานเนี่ย มันแช่งให้ผัวตุยเพื่อมันที่จะได้ประกัน ได้เงินจากประกันนะครับ มันกะรวยเลยนะ มันกะรวยเลยนะ คือเรื่องของเรื่องคือมันกะว่า ให้ผัวเนี่ยตุย มันจะได้เงินประกัน ประกันสังคม ประกันชีวิตอะไรเงี้ยที่มันทำไว้อยู่ที่ฝรั่งเศสอะนะ มีแค่นี้แหละนะ ทุกวันนี้นั่งไลฟ์สดสบายใจเชิมผัวไม่อยู่ ผัวรักษาอยู่ อีสัตว์นะ ฝากให้คิดด้วยนะครับ ก็นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่กันนะครับ พี่กันสู้ๆ แม่พี่กันมีคอมเมนต์ถูกใจจริงๆ เลยนะ ระวังไซยาไนด์ <laughs> อีดำให้ส้นตีนเลย อีอันนี้แม่งพวกนี้แม่งรั่วนะครับพวกเนี้ย หัวจะปวดกับพวกมึงนะ โอเคครับพี่กันนะ นิทานครับ นิทานครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ทุกท่านเนาะ นิทานครับ อีดำของขึ้นครับ FC ครับ